การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อยกระดับเมืองให้กลายเป็นมหานคร ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงกายภาพของเมืองเท่านั้น แต่ยังทำให้วิถีชีวิตของคนในเมืองนั้นเปลี่ยนไปด้วยค่ะ ง่ายๆเลยอย่างเช่นการสร้างรถไฟฟ้าเพื่อเชื่อมชุมชนสู่ใจกลางเมืองนั้น ก็มีผลทำให้ราคาที่ดินไต่ระดับขึ้นนะคะ ความสามารถในการเข้าใช้พื้นที่ดูเหมือนจะให้อำนาจกับกลุ่มนายทุนหรือว่าคนที่มีเงินมากกว่าค่ะ ใครที่ไม่สามารถจ่ายไหวก็ต้องออกไปอยู่ชานเมือง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คนจนเมืองขาดที่ทำกินและที่อยู่อาศัยมั่นคงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการไล่รื้อที่อาศัยริมทางรถไฟหรือว่าขอคืนพื้นที่ทางเท้า มีส่วนที่ผลักไสคนจนออกไปอยู่นอกเมืองนะคะ นโยบายแปลงเมืองที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงมิติทางสังคมและชนชั้นรายได้อย่างถี่ถ้วน ในทางทฤษฎีเรียกว่าการทำลายเชิงสร้างสรรค์หรือ creative destruction นะคะ เพราะว่าการปรับปรุงที่ดินเพื่อความมีอารยะถูกใช้เป็นเหตุผลสร้างความชอบธรรมในการไล่รื้อที่อยู่อาศัยของคนจนค่ะ The Right to the City คือแนวคิดถึงสิทธิที่จะมีส่วนร่วมกำหนดชีวิตในเมือง โดยการมองที่ดินว่ามีประโยชน์เพื่อสาธารณชน เหนือคุณค่าของการให้ที่ดินเป็นเพียงสินค้าสำหรับซื้อขายค่ะ แนวคิดนี้ยังย้ำว่าคนที่อยู่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นต้องมีสิทธิ์ในการกำหนดความเป็นไปของเมืองนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของพวกเขาค่ะ หากพวกเขามองว่าต้องการที่อยู่อาศัยให้มาก่อน ห้างสรรพสินค้าก็ต้องเป็นรอง การศึกษาวิจัยเรื่องคนจนเมืองที่เปลี่ยนไปในสังคมเมืองที่กำลังเปลี่ยนแปลง พบว่าครอบครัวคนจนเมืองหลายครอบครัวเห็นตรงกันค่ะว่า พวกเขาต้องการจะอยู่อาศัยในที่ดินเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งที่อาศัยแล้วก็ที่ทำกินด้วย หลายครอบครัวนั้นมีอาชีพหาบเร่แผงลอย รับจ้างทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพที่อยู่ในธุรกิจไม่เป็นทางการหรือ informal sector ค่ะ และพวกเขาต้องการให้โครงการพัฒนาเมืองในอนาคต เน้นที่อยู่อาศัยเช่าราคาถูกรวมถึงการมีที่ดินทำกินสำหรับคนจน แต่ดูเหมือนว่าทิศทางการพัฒนาเมืองที่กำลังเปลี่ยนไปสวนทางกับความตั้งใจของพวกเขาค่ะ แล้วคนจนเมืองมีคุณประโยชน์ต่อคนชนชั้นอื่นๆอย่างไรบ้างคะ อย่างแรกเลยคือเป็นครัวของคนชนชั้นกลาง คือกุ๊กและเชฟของภัตตาคารข้างทางทั้งหลายค่ะ ลองนึกดูนะคะ 1 สัปดาห์คุณพึ่งพาอาหารสตรีทฟู้ดกันกี่มื้อ หรือว่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้ไปส่งถึงปลายทางกี่ครั้งกันค่ะ อย่างที่สองคือพวกเขาเปรียบเหมือนมดงานของราชินีหรือคนชนชั้นสูงทั้งหลาย ที่จ้างงานราคาถูกมาบริการเมือง เหมือนที่ทุกตึกอาคารสถานที่หน่วยงานต่างๆ ต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และแม่บ้านรักษาความสะอาด ซึ่งเป็นอาชีพที่คนมีวุฒิการศึกษามักไม่เลือกทำนะคะ เห็นได้ชัดว่าคนจนเมืองนั้นหล่อเลี้ยงเมือง และให้บริการเมืองขับเคลื่อนไปได้ค่ะ การพัฒนาเมืองที่มากกว่าด้านกายภาพและโครงสร้างพื้นฐาน จึงต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมในสังคม นั่นก็คือการสร้างสรรค์เมืองที่ยุติธรรมต่อทุกชีวิตในเมืองนะคะ นั่นต้องอาศัยถึงความเข้าใจและโอกาสที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมสร้างเมืองไปด้วยกันค่ะ ชวนคิดนะคะว่าแล้วคนชนชั้นอื่นๆ หรือแม้แต่หน่วยงานรัฐเองได้มองว่าพวกเขาคือพลเมืองที่มีสิทธิเท่าเทียมกันหรือเปล่าหากดูจากกฎหมายและยุทธศาสตร์ชาติก็ต้องบอกว่าใช่แหละค่ะ โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งมีหัวใจสำคัญคือการสร้างความเสมอภาคทางสังคม เน้นเรื่องการกระจายอำนาจการถือครองที่ดินและการเข้าถึงทรัพยากร แต่ถามว่ายุทธศาสตร์ชาตินี้เดินหน้าไปถึงไหนแล้ว คงต้องถามใจเธอดูค่ะ